สวัสดีครับผมวันนี้เรามารีวิวให้ชมกันกับรถ Revo สองพันยี่สิบ นะครับ คันนี้รถเดิมๆทุกอย่างเดิมยันท่อนะครับ ลูกค้าจัด remap สเต็ปศูนย์นะครับผม เดี๋ยวเรามาดู feeling กันนะว่าอัตราเร่งสเต็ปศูนย์เนี่ย จะดีมากแค่ไหนนะครับ ลูกค้าเน้นแบบแรงแบบไม่มีควันนะ แต่มีควันหัวเกียร์ได้นะครับผม ดู feeling กัน ลองดูด้านหลังกันนะครับ ไม่มีควันนะครับ